สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงประเด็นเรื่องเจนน่านั่นเองนะคะเจนน่าคือใครเจนน่าก็คือนักฆ่าใน Roblox นะคะบางคนก็อาจจะรู้จักแล้วนะคะส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้จักกันแล้วละค่ะ บางคนอาจจะยังไม่รู้จักเนาะก็มาฟังคลิปได้นะคะเจนน่านะคะเข้าร่วม Roblox เมื่อปี 2007 นะคะถึง 2009 หลังจากนั้นนะคะเจนน่าก็ได้โดนแบนไปนะคะโดยวิธีการฆ่าของเจนน่านะคะก็จะเป็นการแบบว่าเจนน่านะคะน่าจะเพิ่มเพื่อนคนนั้นนะคะแล้วก็ เล่นเกมกับคนนั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ลบเพื่อนเจนน่าหรือว่าบล็อกเจนน่านะคะเจนน่าก็จะแฮ็ก ID นะคะหรือว่าระงับบัญชีหรือก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็ได้ไปฟังของคนอื่นมานะคะแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพูดมึนยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่า เสียงมันแหบๆอะค่ะแล้วก็เพิ่งเริ่มพูดแบบนี้ด้วยนะคะก็อาจจะเขินๆนิดนึงนะคะ